สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กะมาพอกันกับช่องเสน่ห์อีสานคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาไต่เห็ดเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาไต่แต่เช้าแน่ค่ะพี่น้องก็ มื้อนี้ก็ตีสามแล้วเนาะ ก็มื้อนี้เฮาพาพี่พาน้องมาไต่เห็ด อันพิกัดกะป่าอำเภอโนนนารายณ์เนาะค่ะพี่น้อง อำเภอโนนนารายณ์จังอำเภออำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์เนาะ ก็ มากับพ่ออยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ มาบอกมาเมืองเฮ็ดไข่เนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย อืมเป็นหมูเอ๊ะเอาออกก็ได้ โอ้ย ฝนเพิ่งตกใส่เมื่อคืนจ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่เมื่อคืน ไปตามหนุนตามเมืองน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้สิมานซ้ำใดเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กับช่องเสน่ห์อีสานในเด้อค่ะพี่น้อง มีตุ่มหน่อยน้ำตัวนี้ ดอกนี้ก็งามจ้ะพี่น้อง ไข่เขียวเนาะ อืม กำลังผล กำลังผลดินพี่น้อง ตุ่มใหญ่ตุ่มงามค่ะพี่น้อง ตุ่มนึง อืมตุ่มบักใหญ่พี่น้อง งามค่ะ ปาดพี่น้อง อันนี้ก็งามจ้ะอุ้ยใหญ่เนาะ งาม มาพี่จ้ะ กิน ดอกก็เอ้ยตกใจ เฮ้ย อืมกินเบิด ดอกบานยางไงจ้ะ ตุ่มหนึ่ง งามอยู่เด้ค่ะ อืมจะมาหล่ม
เก็บเลยครับ
ขายาว กำลังแตกดินขึ้นจ้ะพี่น้อง สองตุ่มจ้ะ ไข่ขาวเนาะ
ครับ
นี่ อืมตุ่มหน่อยๆ เอาบ่ เอา โอ้เอาบ่ได้ดอกจ้ะ ยังหน่อยอยู่เนาะนี่
เก็บครับ
อุ๊ยถอนยากอยู่ ใช้ดอกบานด้วย ขายาวพี่น้อง ขายาวๆ โอ้ยงามจ้ะพี่น้อง อืม อืม งาม จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้เนาะค่ะก็ได้แน่อยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่มีแต่ตู้มงามๆเนาะค่ะพี่น้องนี่ เห็ดไข่เขียวเห็นอยู่ดอกเดียวจ้ะ ตรงนั้นก็สิเป็นเห็ดไข่ขาวเนาะ ก็พอได้กินได้อยากอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่หมานอยู่แต่ว่าก็หมานอยู่ค่ะหมานหมานหมานสุดๆแหละงามนำเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ มื้อนี้หมานมีแต่เห็ดไข่อย่างเดียวพี่น้อง ดอกบานก็สิอยู่ข้างล่างแน่เนาะค่ะข้างบนก็สิดอกตุ่มสวยๆจ้ะ